สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา มีโอกาสมา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา มาเจอกันแล้ว ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รจนาไว้ใน พระคาถาชินบัญชร ดังบทขัดเบื้องต้นนั้นว่า บุตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสวัณโณมรณังสุขัง อรหังสุคโตนะโมพุทธายะ จงมาปกป้องคุ้มครอง เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จ ต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมานะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับองค์นี้ ครูบาอาจารย์ท่าน เรียกว่า องค์ผิวที่บอบช้ำหรือบาง ท่านก็เรียกว่า องค์ผิวเนื้อเน่านะครับ มีจริงๆนะครับเพื่อนๆท่านบอกว่าสมเด็จวัดระฆังบางองค์เนี่ยวันณะสีผิวท่านจะออกเหมือน เนื้อเน่านะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆ เราก็ศึกษา ไว้ร่วมกันนะครับ ปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาจะดูแล้ว เบาหนึกนุ่มหน่วงมือดีนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ดูลักษณะมีหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ดูซุ้มระฆังนะครับนี่ ม้วนโย พอสมควรดูงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ดูด้านในซุ้มระฆังนะครับ เนื้อนี่จะม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เนื้อนี่จะม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็นเนื้อท่านนะครับนี่ เป็นเนื้อที่ เป็น คราบแคนไซต์ที่ออกมาจากด้านในนะครับติดในองค์พระเลยนะครับ มาบวกกับน้ำมันตังอิ้วนี่จึงดูหนึกนุ่มแน่นแกร่งเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็น พระพักตร์นี่เป็นผลมะตูม บ้างก็มีเป็นข้าวหลามตัดเลยก็ใช่ หรือเมล็ดพริกไทยเลย ก็เห็นนะครับเนี่ยโบราณอาจารย์ท่านก็พาเราดูแค่นั้น เห็นหูเรือนรางนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นติ่งหูเรือนรางเห็นพระสอก็เรือนราง ลักษณะไหลตกนะครับเพื่อนๆนี่สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จทุกองค์ไหลตกนะครับไม่มีไหลตั้งไหลตรงนะครับไหลตกไหลตกทั้งสองข้าง ดูด้านในซอกแขนนี้นะครับ ลึกนะครับเนื้อด้านในซอกแขนก็ม้วนยุบหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยปลายพระบาทนะครับนี่ปลายพระบาทเนี่ย ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้เข่านี่ก็จะสลบลงไปหาพื้นผิวพระ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือก้อนเม็ดหยกนะครับที่เราเห็นนะที่พระยามหาชีนี่คือก้อนเม็ดหยกนะครับ นี่คือเรียกว่าก้อนผงพุทธคุณ ที่เกิดขึ้นในในเนื้อพระนะครับนี่ก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็องค์นี้มีลักษณะมีดินสอ ดินสอพองดินเหลืองนะครับเพื่อนๆนะก็คลาสสิกมากนะครับนี่เกิดขึ้นอยู่ด้านบนนี้นะครับ เป็นลักษณะก้อนเหลืองๆนะครับเรียกว่าดินสอเหลืองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็น ก้อนผงที่พระพุทธคุณท่าน ได้มาปลุกเสกไว้นะครับเป็นก้อนผงพุทธคุณอันที่จริง ตรีนิสิงเหเนี่ยเป็นชื่อเป็นชื่อยันนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ผงแป้งเป็นชื่อยัน ท่านเขียนยันตรีนิสิงเหแล้วก็เอาดินสอเหลืองมาเขียนเขียนเขียนแล้วก็ นำมาบดลงเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า สมเด็จวัดระฆัง เป็นสมเด็จที่พวกเราต่างก็อยากจะ หวังมาครอบครองถูกต้องไหมครับดังนั้นผู้คนก็ อยากจะเจอ อยากจะได้มาครอบครอง เพราะว่าเป็นพระที่มหัศจรรย์นะครับเป็นดินที่แพงที่สุดในโลกนะครับเพื่อนๆดินแค่นี้ แต่แพงเป็นร้อยล้านนะครับ สองร้อยล้านสามร้อยล้าน ว่ากันอย่างนั้นเป็นดินที่แพงที่สุดเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็ต้อง เชื่อและเราก็ต้องมีเหตุผลมีปัญญาประกอบนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยท่าน ได้อัญเชิญเทวดา ใน แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนี่ย มาสถิตอยู่ในองค์พระนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ฉกามาวจรชั้นแรกจาตุมหาราชิกา มีท้าวจตุโลกบาลเป็นผู้ดูแลชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์เป็นผู้ดูแล ชั้นที่สามมีชั้นยามามีท้าวสยามเทวาราชเป็นผู้ดูแลชั้นที่สี่ดุสิต มีท้าวดุสิตเป็นผู้ดูแลชั้นที่ห้านิมมานรตีมีท้าวนิมมานรตีเป็นผู้ดูแลชั้นที่หก ปาละนิมมิตสวัตตีมีท้าว สวัตตีเป็นผู้ดูแลเห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นเทวดารวมทั้งหกชั้นเนี่ยแปดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลมาสถิตอยู่ในองค์พระ เจ้าบุคคลท่านจึงบอกให้พวกเราสวดคาถาจิรบัญชร ใครสวดได้ก็เทวานังปิยตังสุตวะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ เพราะว่ายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยท่านเป็นคน ดลจิตดลใจให้เจ้าบุคคล สมเด็จท่านได้แต่งได้รจนาพระคาถานี้ขึ้นนะครับเพื่อนๆมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเสด็จพ่อ รอห้าถึงกับตรัสถามว่าพระคุณเจ้า ใช้คาถาบทไหนสวด ปลุกเสกพระสมเด็จวัดระฆังจึงได้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ เจ้าบุคคลสมเด็จท่านก็ได้บอกว่าใช้บทสวดพระคาถาจินบัญชรนะครับ ปลุกเสกนะครับจึงได้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ เป็นเช่นนั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วโดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือเนี่ยครับที่พ่อใหญ่มหาชีเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ปกครองพวกยักษ์พวกมารเนี่ย ยักษ์มารผีเปรตอสุรกายเนี่ยไม่สามารถจะมา รังแกเราได้นะครับทางด้านทิศตะวันออก ท้าวทัตตรสดูแลพวกคนทันวิทยาธรกุมพันเนี่ย เจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเนี่ยครับก็จะปกป้องคุ้มครองเรานะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนี่ครับก็จะเป็นท้าววิรูปักษ์ปกครองพวกนาคพวกพญานาคนะครับพวกสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในน้ำอยู่ในดินทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มา รังแกเราได้นะครับ หรือแม้กระทั่งพวก ทางด้านทิศใต้ท้าววิรุณหกที่ปกครองพวก พวก ครุฑพญาครุฑสัตว์ร้ายสัตว์มีปีกทั้งหลายเนี่ย สัตว์มีปีกสัตว์สี่เท้าหรือว่าสัตว์สองเท้าสัตว์ทั้งหลายก็ไม่สามารถจะมารังแกเราได้เพราะเรามีองค์เทวดาเรียกว่าทั้งสี่ทิศจตุรทิศเนี่ยมาปกป้องคุ้มครองเราเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราแขวนพระสมเด็จเนี่ย เราก็มีความเชื่อความศรัทธาอย่างเงี้ย ก็ ถือว่าเป็นพลังนะครับ เป็นพลังจักรวาลที่เรามองไม่เห็นนะครับ เรามองไม่เห็นดังได้กล่าวมา เพราะ พวกลมเราก็มองไม่เห็นแต่เราเย็นได้แดดเรามองมันก็ทำให้เราร้อนได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นสิ่ง มหัศจรรย์เมื่อมีนามธรรมรูปธรรมก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อรูปธรรมเกิดขึ้นนามธรรมก็ต้องตามมา เป็นเรื่องธรรมดาสากลเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ฟิสิกส์ก็แปลว่าธรรมชาตินะครับ ถ้าแปลเป็นไทยฟิสิกส์ก็แปลว่าธรรมชาติเห็นไหมครับกฎฟิสิกส์ก็คือกฎธรรมชาติ คนเรียนรู้คนเก่งฟิสิกส์ก็เขาเก่งในด้านการมองธรรมชาติเก่งในด้านการเข้าถึงธรรมชาตินะครับ พระปฏิบัติธรรม ธรรมะก็คือธรรมชาตินะครับ พระที่เขาปฏิบัติเก่งท่านเข้าถึงธรรมชาตินะครับ ท่านรู้ท่านรู้เรื่องธรรมชาตินะครับ ทำไมท่าน ขงเบ้งนะครับ ท่านขงเบ้งเนี่ยท่าน นอนอยู่ที่ภูเขา ที่ท่านทำไร่ทำนาที่ท่านปฏิบัติธรรม อยู่คนเดียวในป่าในเขานะครับ แล้วท่านก็สะสมประสบการณ์เรียนรู้จากธรรมชาติขณะที่ท่านอยู่บนเขา อยู่ในป่าในเขาอยู่กับท้องทุ่งท้องนา ขณะที่ท่านอยู่ท่านก็ใช้เวลานะครับ ท่านใช้เวลาศึกษาการขึ้นลงของแมลงการขึ้นลงของน้ำ การเกิดขึ้นของลมของแดด เห็นไหมครับท่านศึกษา ภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์ ท่านศึกษาสัตว์ทุกชนิด ทั้งมีปีกและไม่มีปีก บนฟ้าและใต้ดิน ในน้ำ และก็บนบกท่านศึกษาหมด จนท่านนี่ช่ำชองเก็บสะสมท่านเรียนรู้จากธรรมชาติว่างั้นเถอะนะครับ นะครับท่านท่านไม่ได้เก่งเวทมนต์คาถาที่ท่านบอกว่าเรียกเอ่อเรียกลมเรียกแดดเรียกพายุเรียก พวกธรรมชาติต่างๆให้มาแปรปรวนได้เนี่ย คืออันนี้จริงท่านไม่ได้มีเวทมนต์คาถานะครับแต่ท่านรู้วันไหนคืนไหนจังหวะไหนเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น เพราะมันเป็นกฎของธรรมชาติที่ผันแปรเปลี่ยนไปก็เพราะประสบการณ์ที่ท่านสะสมเมื่อครั้งที่ท่านอยู่ในป่าในเขานั่นเอง จนเล่าปี่ไปอ้อนวอนนะครับ ไปถึงสามครั้งสามคราวนะครับ ช่วงนั้นท่าน ขงเบ้งก็อายุแค่ยี่สิบหกปีเล่าปี่ก็ สี่สิบสามปีแล้วห่างกัน ห่างกันคือเกือบยี่สิบปีนะครับห่างกันเยอะนะครับ ห่างกันสิบกว่าปีนะครับเกือบยี่สิบปีห่างกันนะครับ จน บางครั้งนี่ ทำไม ต้องไปเคารพ อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้น้อยขนาดนั้นก็เพราะเล่าปี่ท่านมองว่า ท่าน บูชาในองค์ความรู้บูชาในองค์ภูมิของขงเบ้งที่ท่านมี นะครับ เรื่องอายุมันมันว่ากันไม่ได้ใครเกิดก่อนก็แก่ใครเกิดหลังก็อ่อนมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเห็นไหมครับเล่าปี่เขาก็มีหลักธรรมที่ลึกซึ้งพอสมควรนะครับ แต่เขาเขาอ่อนน้อมต่อองค์ความรู้ที่เขามีเห็นไหมครับเพื่อนๆ จนขงเบ้งท่านก็บอกว่า ในที่สุดวันหนึ่งคงจะมาให้ข้าราวิเวกสุขเข้าคลุกงานเห็นไหมครับท่านบอกว่า สักวันหนึ่ง เชื่อว่าให้ข้าราวิเวกสุขเข้าคลุกงานนะครับที่ท่านคิดได้อย่างนี้ก็เพราะว่า ท่านอยู่ในป่าในเขาเนี่ย เกือบสิบปีเนี่ยท่านไม่ไปออกสู่โลกภายนอกก็เพื่อที่จะ ศึกษาธรรมชาติดังได้ว่ากล่าวมาเนี่ย เพื่อที่จะสะสมเป็นประสบการณ์ของท่าน สุดท้ายเมื่อถึงคราวต้องออกไปแสดงต้องต้องออกไปแสดงออกมาเล่นละครอย่างเต็มที่ ดังที่พวกเราทราบกันดี เห็นไหมครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาตินะครับธรรมะก็คือธรรมชาติดังนั้นพระผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงเป็นผู้ที่ล่วงรู้ธรรมชาติกฎของธรรมชาติ นะครับดังนั้นพวกเราเนี่ยอย่าได้ล่วงเกินนะครับ ล่วงเกินธรรมชาติล่วงเกินกฎแห่งจักรวาล เนี่ยถือว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ต้องลำบากในภายหลังนะครับเพื่อนๆดังนั้นเวลาเราไปเจอสมเด็จใครสักองค์นี่เราจะเพิ่งไปปรามาสว่าแท้ไม่แท้ เพราะสมเด็จมีที่มาต่างกันต่างต้องยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย เกือบหกสิบปีที่เจ้าพระคุณท่านสร้างพระสมเด็จเนี่ย แต่ละรุ่นก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์เห็นไหมครับ เป็นร้อยๆเนื้อหาสาระมวลสารดังนั้นเนี่ย มันยากที่จะเข้าไปบอกโดยฉับพลันว่าองค์นี้ใช่ไม่ใช่โดยใช้กิเลสความระโมบโลภมากของเราเป็นตัวตัด เป็นตัวชี้บอกไม่ได้นะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาจึงแนะนำเพื่อนๆว่า เรา จับสมเด็จหนึ่งองค์เนี่ย บางบางบางคนนะครับเพื่อนๆใช้เวลาเป็นเดือนนะครับถึงจะรู้ว่าองค์นี้แท้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่พ่อใหญ่มหาพูดเกินจริงนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ยังไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้มันคาใจมันสงสัยดูแล้วดูอีกสองแล้วสองอีก เป็นเวลาเป็นเดือนก็มีนะครับบางคนเป็นปีเลยนะครับ บางคนเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับต้องเอาไปไว้ในที่ไม่ควรไว้จนท่านมาเข้าฝัน นะครับเรียกว่าคือ ใจหนึ่งก็คิดว่าใช่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าไม่ใช่เลยเอาวางไว้แบบในที่ไม่สมควรวางท่านนะ จนวันหนึ่งมามาฝันเห็น มาฝันเห็นด้วยเหตุอะไรก็ตามให้เราไปเอาพระออกมาแล้วก็มาส่อง จับดูอีกทีแล้วปรากฏว่าเห็นในสิ่งที่เรา ไม่เคยเห็นนะครับแปลกไหมครับจึงได้แบบโอ้โหขนลุกขนพองครับพ่อใหญ่มหาก็เคยเจอเหตุการณ์นี้เพื่อนๆก็คงเคยเจอนะครับ สมมุติว่าบางองค์นะครับเม็ดทองคำเม็ดหยกหรือว่าเม็ดอะไรสักอย่างในองค์พระเราดูแล้วดูอีกไม่เคยมีไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏจุดนี้ แต่อยู่ๆมาส่องอีกครั้งหนึ่งเจอเห็นปรากฏขึ้นมามันแปลกไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้เลยครับเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุมหัศจรรย์ บางองค์นี่พ่อใหญ่มหาใช้เวลาเป็นเดือนนะครับถึงจะรู้ว่าองค์นี้แท้นะครับแต่ก่อนก็คาใจนะครับ สุดท้ายก็มารู้ว่าแท้ด้วยเหตุบางประการนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันมันมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆ อย่างองค์นี้เราดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ฐานนี้ก็คมชัดนะครับ ฐานสิงห์แล้วก็ตกท้องช้างนะครับ เห็นขาสิงห์ลำไรเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือปริศนาองค์ธรรมที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรานะครับศีลสมาธิปัญญานะครับ พระพุทธรูปในวางอยู่บนสามฐานศีลสมาธิปัญญา นะครับ แล้วก็กรอบระฆังบ่งบอกถึงพระธรรมคำสั่งสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับ ธรรมะเป็นเครื่องคุ้มกันปกครองเรา นะครับในคนดีเนี่ยธรรมะคุ้มครองนี่นะครับเพื่อนๆพระพุทธเจ้าเราก็มีธรรมะนี่นะครับคุ้มครอง เรานับถือพระพุทธเจ้าเราก็มีธรรมะคือซุ้มระฆังนี่นะครับคุ้มครอง ปริศนาธรรมเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ซุ้มระฆัง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์ที่ท่านสร้างในแต่ละบล็อกพิมพ์นะครับ ส่วนเส้นขอบกระจกนี่ครับเส้นประตูแก้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนประตูแก้ว เราจะไปไหว้พระในพระอุโบสถต้องผ่านผ่านประตูแก้วเนี่ยเข้าไปกำแพงแก้วเข้าไปนะครับ เป็นปริศนาธรรมที่ท่านให้กับพวกเรานะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าอย่างนี้แล้วเรามาดูด้าน หลังกันนะครับ องค์ลักษณะผิวพรรณคล้ายเนื้อเน่าเลยนะครับเพื่อนๆดูแล้วคลาสสิกนะครับ องค์นี้นะครับเรามาดูกันนะครับเป็นเช่นไรนะครับ ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นี่นะครับคือปูนเปลือกหอยของแท้นะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับนี่ ดูด้านข้างเนี่ยมนทื่อเลยนะครับไม่เป็นคมสันนี่คือก้อนผงพุทธคุณเม็ดมหาธาตุนะครับเม็ดพระธาตุเนี่ยรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยคือคราบแคนไซต์นะครับผุดขึ้นเนี่ย หนึกนุ่มเย็นฉ่ำมือรูพุนไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนื้อพุนเลยนะครับ อันนี้คือท่านหักมาแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นไงครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับ เนี่ยคือสมเด็จแท้แท้ที่องค์พระนะครับ งามเลยคลาสสิกมากนะครับจับนี่เย็นมือนะครับเพื่อนๆองค์นี้ นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับที่เราเห็นเนี่ยเม็ดเหล็กไหลเพดำก็มีนะครับ นี่คือรอยรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆนี่เลือนลางเห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้ เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านข้างกัน เราเรียกว่า แท้นี่แท้ แท้ที่องค์พระนะครับไม่ได้แท้ที่ปากไข่นะครับ แท้ที่องค์ความรู้ของเรา เพื่อนๆดูสิครับนี่ก้อนผงพุทธคุณด้านข้างนี่สะอาดหมดจดเห็นไหมครับเพื่อนๆ ที่ท่านแตกหักเนี่ย ท่านชำรุดแล้วท่านก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่นะครับเนื้องอกขึ้นมาเห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาต่อเติมในสิ่งที่หลุดไปนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ของแท้นี้ด้านข้างท่านจะสวยงามนะครับ สวยงามคลาสสิกมากนะครับพวกนี้ ดูสิครับ ดูก้อนผงพุทธคุณนะครับเนี่ย สวยงามและคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆจับทีไรเนี่ยพ่อใหญ่มหาเนี่ยขนลุกขนพองเลยนะครับองค์นี้ ขออาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กดูนะครับเพื่อนๆเราไม่มากก็น้อยก็ต้องมีนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ คนในสมัยก่อนเวลาปลุกเสกพระจะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่นะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ ไม่อยู่ด้านบนก็อยู่ด้านล่างนะครับ เราตามหา แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆมีก็มีค่อยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ดูด้านหลังกันนะครับว่าท่านเป็นเช่นไรนะครับ ดูบนดูล่างดูขอบข้างดูทุกจุดนะครับเพื่อนๆ เราจะได้สบายใจในการศึกษาสะสมเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาของเรานะครับ องค์นี้ด้านหลังก็มีนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับนี่ท่านอยู่ด้านหลังนะครับองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับรอบที่สามนะครับเพื่อนๆ เราจะได้สบายใจนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาสะสมนะครับ ดูอีกรอบนะครับ องค์นี้ท่านอยู่ด้านหลังนะครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสีท่านนี่สวยงามนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ชอบเหมือนสีสีเนื้อเน่าที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ หวายผ่าซีกเลยนะครับเนี่ย ดูเนื้อด้านในยุบเยาเว้าแหว่งลงไปนะครับนี่ สวยงามนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลังสิครับ เนื้อบอบช้ำนะครับนี่ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ